ดวงตามราศีเกิดประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้เป็นของคนเกิดราศีกุมค่ะ คนเกิดราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกุมนะคะ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ครบแล้วนะคะ การงานของคนราศีกุมในคลิปนี้นะคะ ตำแหน่งการงานของคุณไพ่เด็กถือดาบค่ะ ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาหรือการทำงานกับหุ้นส่วน อาจจะมีปัญหาเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของแนวทางในการทำงาน ถ้าหากว่าเป็นอย่างที่ไพ่ออกมาอย่างนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องพยายามปรับความเข้าใจกันนะคะ ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นต่างคนต่างยุติบทบาทหรือกิจการอาจจะยุบไปก็คือต่างคนต่างไปทำงานตามที่ตัวเองถนัดนะคะ แต่ถ้าใครสมัครงานไว้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้งานนะคะ แต่เป็นงานที่อาจจะเหนื่อยหน่อยหรือเป็นงานที่คุณอาจจะสมัครตำแหน่งหนึ่งแต่เขาอาจจะลองให้คุณทำอีกตำแหน่งหนึ่งก็ลองพิจารณาดูนะคะ ก็มีโอกาสว่างานนั้นน่ะถ้าเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจจริงๆก็จะทำให้คุณก้าวหน้าในอาชีพการงานนั้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ ธุรกิจการค้าถึงแม้ว่าจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาดีแต่ธุรกิจในช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะลงทุนอะไรมากมายนักนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบแนวทางการทำงาน หรือการฝึกอบรมพนักงานให้เรียนรู้มากขึ้นเพื่อที่จะต่อยอดหรือพนักงานที่ทำงานในองค์กรอาจจะรู้สึกว่าการเงินอาจจะถูกลดลง หรืองานหนักเงินกับงานยังไม่สัมพันธ์กัน บางคนก็อาจจะมองหาช่องทางใหม่ๆ หรือไปเรียนรู้อบรม เพื่อที่จะต่อยอดทางธุรกิจหรือไปทำงานอย่างอื่นได้ ช่วงนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เขาก็ยังพูดไปถึงว่ามีบางท่านนะคะ ที่ว่ากล้าที่จะเสี่ยงในด้านของการลงทุนในด้านของ การออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจเอง ซึ่งคุณก็ศึกษามาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ คือพูดง่ายบางที ออกงานกระทันหันเลยนะคะ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ยังช่วยเหลือในด้านของเงินลงทุนหรือมีช่องทางใหม่ๆมาให้คุณได้ทำนะคะ หรือใครที่มีปัญหาอะไรเนี่ย ดวงการงานของคุณก็ยังมีคนอุปถัมภ์มีคนสนับสนุนค่ะ เพียงแค่ว่าอาจจะดูเหนื่อยไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เหมือนอยู่ภายใต้ความกดดัน แต่ถ้าเรียนรู้และตั้งใจจริง ก็จะฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปได้ค่ะ เรื่องของการเงินค่ะ ไพ่ราชาถือไม้เท้า การเงินของคุณได้จากตำแหน่งหน้าที่การงาน บางคนมีทั้งงานประจำหรืออาชีพเสริม หรือการวิ่งเต้นติดต่อเป็นตัวแทนนายหน้า มีโอกาสนะคะที่ชะตาชีวิตจะพลิกผันก็คือเงินน่ะจะเข้าได้เงินก้อนใหญ่หรือว่า ปิดจ็อบการขายนั้นได้ ถึงแม้ว่าจะจะดูเหนื่อยในช่วงแรก แต่ว่าการที่คุณอ่อนน้อมถ่อมตนใช้ไหวพริบในการที่แบบติดต่อไปเลย หรือแบบว่าไม่ยืดเยื้ออย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่าปิดการขายได้เร็วอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เรื่องของโชคลาภ โชคลาภซึ่งชาวราศีกุมก็ค่อนข้างที่จะถือว่าดวงดีนะคะ การเสี่ยงการลงทุนก็ยังมีโอกาสที่จะได้ด้วย แต่ว่าถ้าหากมีปัญหาเรื่องการเงิน คุณจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หรือแม้แต่เรื่องของการที่จะนำเงินมาลงทุนในการทำธุรกิจ ถ้าเป็นเรื่องของ การยื่นกู้สถาบันการเงิน ในช่วงแรกอาจจะดูในใจนะคะ เอกสารอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่โดยภาพรวมเนี่ย ในท้ายที่สุดคุณก็ได้รับการพิจารณาค่ะ เรื่องความรักหยิบมาเป็นไพ่ ห้าไม้เท้า อันนี้เป็นความรักของคนโสดนะคะ คนโสดไพ่เขาจะบอกคุณว่าจริงๆ คุณอาจจะมีคนคุยนะคะ แต่คนที่มาคุยอาจจะมีปัญหาอีนุงตุงนางพูดง่าย ระวังไปเจอคนมีเจ้าของ หรือมาบอกคุณว่า เออเลิกลากับคนเก่าแล้ว แต่เอาไปมาเนี่ยไม่ได้เลิกลา เคสลักษณะเนี้ยต้องระวังว่าดีไม่ดีเขาหรือเธอกลับไปรักกับคนเดิมนะคะ ก็คือ ตัวของคนโสดเองก็พูดง่ายถูกหลอกให้รักก็ได้ค่ะ คนที่มีคู่ครองนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าอาจจะมีโครงการใหม่ๆ หรือมีโชคลาภจากเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องของครอบครัว คือคนรักก็ช่วยเหลือ เรื่องหน้าที่การงาน เรื่องของการไปโยกย้ายสถานที่ที่พักอาศัย อาจจะมีโชคลาภในด้านของคู่ครองซื้อบ้านใหม่ให้ หรือ ช่วยเหลือในด้านของธุรกิจนะคะ เหมือนคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย คู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ความรักก็ราบรื่นดีค่ะ มีเรื่องของความไม่เข้าใจการงอนกัน แต่ก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่นะคะ เรื่องสุขภาพร่างกายค่ะ ไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่เจ็ดไม้เท้าสุขภาพร่างกายอาจจะเหนื่อยในใจกับ คนรอบข้างเหนื่อยใจกับหน้าที่การงานที่ตัวเองรู้สึกว่าจะต้องรีบเร่งหรือว่าต้องแก้ไขหรือต้องรีบตัดสินใจนะคะ ก็เลยทำให้เครียดหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของปัญหาสายตากระดูกข้อต่อหรือคนที่ใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องระวังค่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก เพราะว่ามีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะคะ ดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ก็แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ตัวตนของคุณนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ คุณเป็นคนที่พยายามมองโลกในแง่ดี ซึ่งบางทีเนี่ย อารมณ์ของคนเกิดราศีกุมในช่วงเนี้ย จริงๆแล้วอยู่ภายใต้ความกดดันหรือรู้สึกว่าตัวเองต้องทำอะไรเพื่อให้คนอื่นเขาเข้ามาช่วยเหลือทั้งๆที่ค่อนข้างเครียด แต่ก็ค่อนข้างรู้เขารู้เรา และก็ทำอย่างเงี้ยก็เพื่อที่จะ ให้หน้าที่การงานมันมีสายสัมพันธ์มี connection ไปเพื่อความสำเร็จของตัวเองด้วย ก็เลยทำให้คุณ ยอมที่จะถูกกดดันรับภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ถึงแม้ว่าจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย แต่สิ่งที่คุณทุ่มเทเนี่ยมันก็ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ